รายการธรรมะคือคำตอบขอเสนอเรื่อง อะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิด ญาติโยมหลายคนคงคุ้นกับประโยคนี้ อะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิด เมื่อเราเกิดมามีร่างกายกับจิตใจ มันเป็นธรรมดาที่เราจะต้องพบเจอกับเหตุการณ์ พบเจอกับสิ่งที่ทั้งถูกใจไม่ถูกใจ สิ่งที่ดีและก็สิ่งที่มันไม่ดี มันเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ เพราะว่าเรายังมีธาตุขันธ์ มีจิตใจ โดยเฉพาะเรามีจิตใจที่เป็นตัวรับอารมณ์นะ รับอารมณ์ทางตา ตาเนี่ยบางทีก็เห็นรูปที่ดี รูปที่ถูกใจ บางทีก็เห็นรูปที่ไม่ถูกใจ รูปที่ไม่ดี เห็นรูปคนที่เราไม่ชอบ เห็นรูปคนที่กำลังจะทำร้ายเรา หูบางทีก็ได้ยินเสียงที่ไม่ดี เสียงด่าบ้าง บางทีก็ได้ยินเสียงดี เสียงชมบ้าง อย่างเนี้ย กายบางทีก็ได้สัมผัสกับสิ่งที่สบาย บางทีก็ได้สัมผัสกับสิ่งที่ไม่สบาย ร้อนเกินไปมาสัมผัสกาย มันก็ทำให้เกิดความไม่สบาย เกิดความทุกข์ นั่งกระทบพื้นที่แข็งเกินไป เกิดการกดทับแข็งเกินไปก็ทำให้เกิดความปวดขึ้นมา ใจบางทีก็เกิดความเศร้าหมอง บางทีก็เกิดความผ่องใส บางทีก็ทุกข์ บางทีก็วิตกกังวล บางทีก็เครียด บางทีก็สงบ มันก็จะต้องพบเจอ เนี่ยสิ่งเหล่านี้มันจะเกิดขึ้นกับร่างกาย แล้วก็จิตใจ คือมันจะเกิดขึ้นวนไปซ้ำๆวนไป ตราบใดที่ยังมีการเกิดอยู่ ถ้าเราเชื่อคำสอนของพระพุทธเจ้า ว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันเป็นสัจธรรม เมื่อเกิดขึ้นมาแล้วเนี่ย มันหนีไม่พ้นสิ่งที่เรียกว่าความทุกข์ ก็คือความไม่สบายกาย ไม่สบายใจ มันหนีไม่พ้นสิ่งที่เรียกว่าอนิจจัง ทุกขัง อนัตตา อนิจจังก็คือความไม่เที่ยง ทุกขังก็คือความตั้งอยู่ไม่ได้ อนัตตาก็คือความไม่ใช่ตัวตน คือมันไม่ใช่ตัวเราของเรา มันบังคับบัญชาให้เป็นดั่งใจเราอยากไม่ได้ มันจึงไม่ใช่ตัวตน ถ้ามันใช่ตัวตน มันก็จะต้องบังคับบัญชาให้เป็นดั่งใจเราอยากได้ แต่ว่านี่มันบังคับบัญชาไม่ได้ ฉะนั้นสัจธรรมข้อนี้เนี่ย มันก็แสดงให้เราเห็นในหลายแง่หลายมุม โดยเฉพาะชีวิตของเราเนี่ย ยามเรา อยู่ดีมีสุขเราก็ประมาท คิดว่าความสุข คิดว่าความสบายนั้นมันจะยั่งยืน มันจะอยู่กับเราตลอดไป พอมันเกิดการเปลี่ยนแปลง โดยเฉพาะเปลี่ยนแปลงในทางที่ไม่ดี เปลี่ยนแปลงทำให้สูญเสีย ทำให้พลัดพราก ทำให้เสียหาย เราก็เกิดความเศร้าโศก ความทุกข์ ความร่ำไรรำพัน ความเสียใจ ต่างๆ ฉะนั้น ไม่ว่าชีวิตของเรา จะอยู่ในยามที่รุ่งเรืองแค่ไหน หรือว่าอยู่ในยามปกติ เราก็จะต้อง มีพื้นฐานทางจิตใจที่ เรียกว่าเราต้องรู้ทัน รู้ทันสัจธรรมเหล่านี้ ว่ามันมีเกิดขึ้น มันมีตั้งอยู่ แล้วก็มันมีดับไป โดยทั่วไปส่วนใหญ่เมื่อเรารุ่งเรือง เราเจริญรุ่งเรืองเนี่ย ใจมันก็จะฟู มันก็จะฟุ้งไปในทางที่ดี มันจะมีความเพลิดเพลินหลงไหล จนลืมไปว่า สิ่งเหล่านี้มันไม่เที่ยง เราจะเห็นคนที่ฆ่าตัวตาย คนที่ เกิดโรคซึมเศร้า เกิดความทุกข์หนักๆเนี่ย บางทีเกิดเป็นบ้าสติแตกเป็นโรคประสาทขึ้นมา ก็เพราะว่า มันรู้ไม่เท่าทันจิตใจตัวเอง รู้ ไม่เท่าทันความคิดของตนเอง ยามรุ่งเรือง ยามมั่งมีก็ ก็จมอยู่กับความเพลิดเพลิน จมอยู่กับความยินดีในความมั่งมี จมอยู่กับความคิด นะ ความคิดที่มันฟุ้งซ่านไปในทางที่ดี ไปในทางที่พอใจ จนมันถอนตัวไม่ขึ้น ยามวันหนึ่งที่มันล้มขึ้นมา หรือว่ามันพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือ จะต้องสูญเสีย ต้องเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ไม่ดี มันเลยเจ็บใจมันเลยเจ็บมาก มันเลยทุกข์มาก ฉะนั้น ถ้าเราไม่ฝึกจิตใจเอาไว้ เราไม่รู้ทันความคิด เราไม่รู้ทันอารมณ์ จิตมันก็ มัน มันก็จะเป็นการที่เรานั้นสร้างพื้นฐานของจิตที่มันไม่สงบ มันไม่สงบ มันก็จะซัดส่ายไปตามอารมณ์ เวลาดีก็ดีจนแบบ ถอนตัวไม่ขึ้น เวลามันเกิดเรื่องร้ายขึ้นมาก็ทุกข์จนแบบถอนตัวไม่ขึ้นเลย เพราะฉะนั้นไม่ว่าเราจะคิดอะไร เราจะรู้สึกอะไร เราจำเป็นที่จะต้องมีสติ รู้ทันอารมณ์ รู้ทันความคิดคือให้มันอยู่ในปัจจุบันขณะให้ได้มากที่สุด คือเราอย่าจมกับความคิดกับอารมณ์ พยายามพิจารณาสรรพสิ่งทั้งหลายให้มันตรงกับความเป็นจริง แต่ว่าทุกอย่างเนี่ยมันมันมีการเปลี่ยนแปลงแน่นอน มันไม่เที่ยงหรอก มันยังมีเหตุปัจจัยอะไรอีกหลายอย่างที่เราไม่รู้ ยังมีเรื่องของวิบากกรรมต่างๆที่ เรามันมันรอคิวส่งผลเราอยู่ ก็ให้เราทราบไว้ว่าการที่เราได้เจอแต่เรื่องดีๆ ได้สัมผัสสิ่งที่ดีๆเนี่ยมันก็เป็นกุศลวิบากเป็นบุญของเรา วันหนึ่งเกิดกุศลวิบากมันกำลังอ่อน เจออกุศลวิบากเล่นงานแทนเจอบาปเล่นงานแทนวันนั้นเราก็ต้องประสบพบเจอกับความทุกข์ยากความเดือดร้อน ชีวิตของเรามันไม่มีอะไรแน่นอน อะไรจะเกิดมันก็จะต้องเกิด มันอยู่ที่ บุญกรรมของเราด้วย บุญกรรมของเราทั้งปัจจุบันเรา ทำอย่างไร ในอดีตทำอย่างไร มันเป็นเรื่องที่ บางทีมันก็อยู่เกิดเกินที่เราจะควบคุมบังคับบัญชาได้ ฉะนั้นเราจึงจำเป็นที่จะต้องเตรียมพร้อมทั้งร่างกายกับจิตใจ โดยเฉพาะทางจิตใจเนี่ยต้อง ปรับพื้นใจให้เป็นใจที่มันสงบ คืออย่าคิดฟุ้งซ่านไปไกล อย่าคิดไปเยอะ อย่าคิดไปก่อน อย่าคิดในสิ่งที่ในเรื่องที่มันยังไม่เกิดขึ้นจนทำให้ตัวเองนั้นจิตตกจิตเศร้าหมอง ฉะนั้นอะไรจะเกิดมันก็จะต้องเกิด มันเป็นสัจธรรม ไม่ว่าจะเรื่องดีหรือเรื่องร้าย เมื่อเกิดขึ้นมันก็ไม่ใช่ว่าจะเกิดอย่างนั้นตลอดไป มันก็จะต้องมีทางดับไป ในที่สุด อย่างที่พระอัญญาโกณฑัญญะได้ ได้ฟังพระปฐมเทศนาของพระพุทธเจ้า นะ ก็ได้ดวงตาเห็นธรรมว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งเกิดขึ้นเป็นธรรมดา สิ่งนั้นทั้งหมดย่อมมีความดับไปเป็นธรรมดา เมื่อเราเจอเรื่องร้ายก็ให้เข้าใจว่า มันก็เป็นแค่ช่วงช่วงหนึ่งที่มันเกิดขึ้น เดี๋ยวมันก็ดับไป มันไม่สามารถที่จะตั้งอยู่อย่างนั้นตลอดไปหรอก เจอเรื่องดีก็เหมือนกันก็ให้เราเตรียมใจว่า มันก็เกิดขึ้นได้ชั่วคราว วันหนึ่งมันก็จะต้องมีการเปลี่ยนแปลงไป เปลี่ยนแปลงในที่นี้อาจจะเปลี่ยนไปในทางที่ดีแล้วก็ดีขึ้นกว่าเดิม หรือว่าดีแล้วอาจจะตกลงมา เรื่องร้ายก็เช่นเดียวกัน ร้ายแล้วก็ร้ายยิ่งขึ้นไปกว่าเดิม หรือว่าร้ายแล้วจะกลับมาเป็นดี อย่างนี้เป็นต้น